الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คืนนี้จะพูดถึงเรื่องของบทนำอธิบายซูเราะห์อัลฟะลักและอันนาสทั้งสองซูเราะห์เป็นซูเราะห์อัลมากียะห์ มักกียะห์จุดยืนของอิบนุมัสอูดเกี่ยวข้องกับซูเราะห์นี้ซึ่งมีชื่อว่าอัลมุอาวะซะตัยน์อิหม่ามอะห์มัดบันทึกจากซีรบินฮุบัยช์กล่าวว่าอุบัยบินกะอับบอกเขาว่าอิบนุมัสอูดไม่ได้บันทึกอัลมุอาวะซะตัยไว้ในมุศฮัฟของเขาสำเนาอัลกุรอานอุบัยกล่าวว่าฉันขอยืนยันว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกแก่ฉันว่าญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้กล่าวแก่ท่านว่ากุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักฉันจึงกล่าวมันญิบรีลจึงได้กล่าวว่ากุลอาอูซุบิร็อบบินนาสฉันก็ได้กล่าวมันดังนั้นเราจึงกล่าวสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวก็คือบันทึกโดยอะห์มัดหมายถึงว่าเนี่ยคือสองซูเราะห์นี้นะครับเป็นสิ่งที่นบีได้รับมาจากท่านญิบรีลความประเสริฐของซูเราะห์อัลฟะลักและอันนาสอิหม่ามมุสลิมได้บันทึกไว้ในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านว่าอุกบะห์บินอามิรได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าความว่าท่านรู้หรือไม่ว่ามีอายะห์ที่ถูกประทานลงมาแก่ฉันในคืนนี้ซึ่งไม่เคยมีเช่นนั้นมาก่อนนั่นก็คือซูเราะห์กุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักและกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสหะดีษนี้ยังได้บันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดอัตติรมิซีและอันนะซาอีอัตติรมิซีกล่าวว่าเป็นหะดีษฮะซันซอฮีฮ์ อีกสายรายงานหนึ่งของหะดีษนี้อิหม่ามอะห์มัดบันทึกจากอุกบะห์บินอามิรซึ่งกล่าวว่าขณะที่ฉันกำลังจูงสัตว์พาหนะนำทางท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณทางหนึ่งในเส้นทางต่างๆนั้นท่านได้กล่าวแก่ฉันว่าโอ้อุกบะห์เจ้าจะไม่ขี่หรือ ฉันกลัวว่าอาจจะเป็นการฝ่าฝืนถ้าไม่ขี่สัตว์พาหนะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงลงจากพาหนะและฉันก็ขี่แทนสักพักหนึ่งแล้วจึงสลับก็ให้ท่านขี่ครั้งหนึ่งจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าโอ้อุกบะห์เอาไหมฉันจะสอนเจ้าสองซูเราะห์ซึ่งเป็นซูเราะห์ที่ดีที่สุดที่ผู้คนจะได้อ่านฉันกล่าวว่าแน่นอนครับโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านจะสอนให้ฉันอ่านกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักและกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสจากนั้นได้มีการอิกอมะห์เพื่อทำการละหมาดและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขยับขึ้นไปละหมาดและได้อ่าน ซูเราะห์ทั้งสองในการละหมาดจากนั้นหลังละหมาดเสร็จท่านได้เดินผ่านฉันและกล่าวว่าเจ้าเห็นแล้วใช่ไหมโอ้ อุกอย เจ้าจงอ่านมันทั้งสองทุกครั้งที่เจ้าเข้านอนและทุกครั้งที่เจ้าตื่นขึ้นอันนะซัยอบูดาวูดได้บันทึกหะดีษนี้เช่นกัน อีกสายรายงานหนึ่งของหะดีษนี้อันนะซาอีบันทึกจากอุกบะห์บินอามิรว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าแท้จริงแล้วไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์จะขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ดีไปกว่าการอ่านสองซูเราะห์นี้นะฮะ อีกสายรายงานหนึ่งของหะดีษนี้อันนะซาอีบันทึกว่าอุกบะห์บินอามิรกล่าวว่าครั้งหนึ่งฉันกำลังเดินกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากนั้นท่านก็กล่าวว่าโออุกบะห์จงกล่าวเถิดฉันตอบว่าฉันให้กล่าวฉันอะไรให้กล่าวว่าอะไรท่านนิ่งครู่หนึ่งแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าจงกล่าวเถิดฉันตอบว่าจะให้ฉันกล่าวอะไรหรือโอท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านจึงกล่าวว่ากุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลัก ฉันจึงอ่านซูเราะห์ดังกล่าวจนจบและท่านก็กล่าวอีกครั้งว่าจงกล่าวเถิดฉันตอบว่าจะให้ฉันกล่าวอะไรหรือท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวว่ากุลอาอูซุบินนาสฉันจะอ่านซูเราะห์ดังกล่าวจนจบจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีการวิงวอนขอหรือการขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ที่คนคนหนึ่งจะขอสิ่งที่ดีเทียบเท่าการอ่านทั้งสองซูเราะห์เนี่ยหมายถึงว่าเนี่ยถ้าเราจะขอต่ออัลลอฮ์เนี่ยก็เราก็สามารถขอด้วยกับสองซูเราะห์นี้กุลอาอูซุบิลฟะลักกุลอาอูซุบินนาสและสองซูเราะห์นี้เนี่ยเป็นซูเราะห์ที่คุ้มครองเราออกจากภัยอันตรายต่างๆก็ให้เราอ่านซูเราะห์นี้ก่อนที่จะเข้านอนแล้วก็ทุกครั้งที่เราตื่นนอนนะครับ กูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลิลกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ